สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม Malagorman และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เฟอร์ วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่อง Malagorman ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในปี 1918 เฟอร์เป็นสาวน้อย ที่ต้องดูแลพ่อที่ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำให้เธอนั้นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแม่ ที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบและเคร่งเรื่องศาสนา เธอมีความปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตหรูหรา และเธอก็มีความใฝ่ฝันว่า เธออยากจะเป็นดาราหนังอย่างที่เห็นในภาพยนตร์ แต่สาวน้อยคนนี้ก็มีสามีแล้ว สามีของเธออยู่อีกเมืองหนึ่ง และที่ต้องแยกมาอยู่ ก็เพราะเธอต้องมาดูแลพ่อที่ป่วย ทุกครั้งที่ได้เข้าไปในเมืองเพื่อซื้อยาให้กับพ่อ เธอจะแอบไปส่องดูภาพยนตร์เสมอ วันหนึ่งหลังออกมาจากโรงภาพยนตร์ เธอก็ได้เจอหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นคนฉายหนัง ที่ดูท่าทางเหมือนเขาจะถูกใจเธอไม่น้อย และชวนเธอเข้าไปดูหนังด้วยกัน แต่ด้วยความที่เฟอร์รีบกลับบ้าน เธอก็เลยปฏิเสธเข้าไป ระหว่างทางที่ปั่นจักรยานกลับบ้าน เธอก็ได้เห็นไอ้หนุ่มคนนั้นทำฟิล์มภาพยนตร์ปลิวไปตามทุ่งข้าวสาลี เธอก็เลยรีบทิ้งจักรยาน แล้ววิ่งตามหาทันที ระหว่างทางที่เดินหา เธอก็ได้เจอกับหุ่นไล่กาที่แขวนอยู่บนไม้ ในตอนนั้น เธอปีนขึ้นไปแล้วพูดต่อหน้าหุ่นไล่กาว่าเต้นรำกับฉันไหม แล้วจัดการทิ้งหุ่นไล่กาลงมาบนพื้น ซึ่งฉากนี้ก็ดูจิตพอสมควร เหมือนว่าเธอไม่ใช่สาวน้อยธรรมดาแล้ว หลังจากนั้นนางก็เต้นระบำกับหุ่นไล่กาด้วยอารมณ์สุนทรี พอเต้นไปได้สักพัก เธอก็ก้มลง แล้วจัดการจูบหุ่นไล่กาอย่างดูดดื่ม และยังไม่พอแค่นั้น เธอยังเห็นภาพหลอนว่าหุ่นไล่กาเป็นไอ้หน้าหนุ่มฉายหนังไปอีก ด้วยความตกใจ เธอจึงโยนหุ่นไล่กา แล้วตะโกนบอกตัวเองว่าฉันน่ะแต่งงานแล้วนะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เกิดอารมณ์ขึ้นอย่างกระทันหัน เธอก็เลยจัดการสำเร็จความใคร่กับหุ่นไล่กา พอเสร็จเธอก็กลับบ้านไป ในทุกๆวัน เธอจะอยู่ภายใต้คำสั่งที่ข่มขืน และความเอาแต่ใจของแม่ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ทำให้เธออยากเป็นดาราดัง เพื่อที่จะได้ออกไปอยู่ที่ไกลจากที่เป็นอยู่ ในทุกๆเช้า หน้าที่ของเธอก็คือดูแลให้อาหารสัตว์ในฟาร์ม และในขณะที่เธอกำลังรีดนมวัวอยู่ น้องสาวและแม่ของสามี ก็แวะเวียนมาเยี่ยมอยู่บ้าง และในตอนนั้น มิดก็ได้พูดถึงเรื่องราวของพี่ชายตามประสา และเธอยังบอกอีกว่าพอดีมีงานคัดตัวนักเต้นก็เลยชวนเฟิร์สไปด้วยและด้วยความที่แม่ของเธอไม่ชอบอะไรแบบนี้พวกนางก็เลยต้องแอบพากันไปเองซึ่งในตอนนั้นเฟิร์สก็ดีใจมากๆที่จะได้ไปเพราะคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เป็นดาราพอตกกลางดึกคืนนั้นเธอก็เลยขโมยชุดของแม่มาใส่และแอบออกไปในเมืองเพื่อไปยังโรงภาพยนตร์พอมาถึงเธอก็ได้ไปเคาะประตูตามที่ไอ้หนุ่มชายหนังบอกว่าถ้าอยากมาดูให้มาได้ตลอดเลยนะเพราะว่าเขาจะรออยู่ที่นี่และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้ามาอยู่ในห้องด้วยกันพอคุยกันได้สักพักไอ้หนุ่มชายหนังก็ดันเปิดหนังผู้ใหญ่ให้เธอดูในหัวของเขาคงจะคิดว่าให้เคลิ้มซะหน่อยแล้วจะจัดหนักให้กับเธอแต่ว่านั่นมันก็ดันผิดคาดเนื่องจากว่าเขาไม่ได้แอมน้องเฟอร์หลังจากที่คุยกันสักพักนางก็ขอตัวกลับบ้านและเมื่อมาถึงเธอก็ได้ยินเสียงแม่ร้องไห้เหมือนเธอรู้ว่าลูกสาวจะหนีเที่ยวและมันก็ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากพอรุ่งเช้าเธอก็ได้พาพ่อไปที่ท่าน้ำเหมือนกับว่าตอนนั้นเธอกำลังคิดว่าถ้าไม่มีพ่ออยู่สักคนชีวิตของเธอคงจะดีกว่านี้แต่ว่าอยู่ๆแม่ก็ดันมาเรียกและก็ตัดความคิดนั้นของเธอไปซึ่งแม่ของเธอก็คงกลัวว่าลูกสาวจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเหมือนไม่มีความไว้ใจลูกสักเท่าไหร่ส่วนตัวเฟิร์ลก็คงโดยสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีก็เลยทำให้จิตใจของเธอเริ่มสะสมและก่อตัวเกิดเป็นความจิตอาการประสาทหลอนชอบเห็นภาพหลอนว่าสามีกลับมาหาและพูดคนเดียวกับตัวเองบ่อยครั้งคืนนั้นระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่ก็เกิดมีปากเสียงกันเพราะแม่รู้ว่าลูกสาวจะแอบออกไปเต้นคัดตัวซึ่งแม่ก็ห้ามหนักมากไม่อยากให้ลูกสาวออกไปไหนเพราะรู้ว่าลูกสาวตัวเองจิตไม่ปกติกลัวว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะสิ่งที่ลูกสาวทำอะไรจิตๆคือแม่ของเธอรู้หมดแม่บอกว่าเฟิร์สไม่สามารถซ่อนตัวตนที่แท้จริงได้ตลอดหรอกสักวันหนึ่งคนอื่นจะรู้และหวาดกลัวเหมือนที่แม่รู้มันแค่รอเวลาที่จะออกมาทำร้ายคนอื่นซึ่งแม่ก็รู้ข้อนี้ดีด้วยเหตุผลนี้แม่ต้องเข้มงวดและก็ดูเหมือนใจร้ายกับลูกเพราะกลัวจะเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นพอพูดไปแม่ก็อาละวาดเหมือนกับว่าแม่ของเธอนั้นก็เก็บกดมากพอสมควรที่ต้องแบกรับภาระเพียงคนเดียวเฟิร์สก็เลยพูดว่านางอยากไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากตั้งใจไปทำสิ่งที่ใฝ่ฝันไม่อยากจบชีวิตในไร่แบบนี้อย่างที่แม่เป็นพอแม่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เดินเข้าไปตบหน้าเฟิร์สด้วยความที่เฟิร์สจิตตกไม่ค่อยปกติอยู่แล้วเธอก็เลยตบแม่ของเธอกลับนั่นก็เลยทำให้ทั้งสองแม่ลูกสู้กันผลัดกันไปมาตามตะคอกด่ากันไม่ยั้งและด้วยความที่แม่แรงน้อยกว่าก็โดนเธอผลักไปโดนเตาเผาจนไฟลุกรามไหม้ทั้งตัวเฟิร์สที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากเธอก็เลยวิ่งไปหยิบหม้อแกงร้อนๆและสาดไปให้ไฟดับซึ่งพ่อก็อยู่ตรงนั้นแต่ทำอะไรไม่ได้หลังจากนั้นเฟิร์สก็ได้ลากแม่ลงไปซ้อนในห้องใต้ดินแล้ววิ่งตากฝนออกไปหาไอ้หนุ่มชายหนังพอไปถึงเธอก็วิ่งไปจูบเขาและก็อิกันอย่างเมามันตัดภาพไปที่วันเต้นคัดเลือกเธอก็รีบร้อนที่จะกลับบ้านไปเก็บของเพื่อเตรียมตัวโดยมีไอ้หนุ่มชายหนังขับรถไปส่งระหว่างที่นั่งรถไป เหมือนนางจะเห็นสามีของตัวเองแต่นางก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่พอกลับไปถึงบ้านเธอก็ยังเห็นพ่อที่นั่งอยู่ที่เดิมตั้งแต่เมื่อคืนเธอก็เลยจัดฉากพาพ่อมาต้อนรับและเหมือนจะแนะนำผัวใหม่ให้พ่อรู้จากนั้นก็ดึงไอ้หนุ่มชายหนังเข้าไปในห้องและเริ่มจูบและจัดหนักแต่ด้วยความที่ไอ้หนุ่มเกิดความสงสัยอะไรบางอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าและอาจจะได้กลิ่นเหม็นเน่าจากอะไรบางอย่างเลยทำให้เขาไม่มีอารมณ์ที่จะอิด้วยเขาก็เลยเดินไปตรวจสอบดูแต่อยู่ๆเฟิร์สก็ได้เข้ามาขวางและลากเขามาที่ฟาร์มก่อนที่เขาจะได้เห็นอะไรเหมือนในใจยังมีความสงสัยเขาก็เลยขอตัวกลับไปฉายหนังต่อเขาก็เลยเดินกลับไปที่รถทันทีที่เฟิร์สเห็นแบบนั้นเธอก็คิดว่าเขาทิ้งเธอไปเธอจึงเดินตามหลังมาเงียบๆจากนั้นทันทีที่ไอ้หนุ่มหันมาเธอก็ใช้คราดแทงไปที่หน้าอกของเขาจนทำให้เขากระอักเลือดเป็นอย่างมากแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังไม่ตายและด้วยความโมโหเธอจึงซ้ำไปอีกแผลโดยไม่ลังเลจนทำให้ไอ้หนุ่มชายหนังตายในที่สุดหลังจากนั้นเธอก็กลับมาดูแม่ที่ห้องใต้ดินที่ตอนนี้เหมือนทรมานสุดๆและกำลังจะตายในไม่ช้าหลังจากดูแม่เสร็จเรียบร้อยเธอก็เดินกลับไปหาพ่อและก็บอกกับพ่อว่าเรามาทำความสะอาดกันและพ่อที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็กลัวเฟิร์สมากๆจนตัวสั่นเฟิร์สก็เลยทำการเช็ดตัวทำความสะอาดให้พ่อทั้งเนื้อทั้งตัวติดเลือดไปหมดหลังจากจัดการทำความสะอาดพ่อเรียบร้อยเธอก็แต่งตัวใส่สูทเต็มยศให้กับพ่อส่วนตัวเองก็เอาชุดแม่มาใส่แต่งตัวสวยเตรียมออกไปคัดตัวตอนแรกก็แอบคิดว่านางจะพาพ่อไปด้วยแต่ไม่ใช่แต่ทว่าเธอนั้นเดินจับพานแล้วไปจัดการพ่อแล้วก็สังหารพ่อตายไปอีกรายหลังจากออกมาจากบ้านเธอก็จัดการกับศพหนุ่มชายหนังโดยการเอาศพใส่ในรถและเข็นลงบ่อจระเข้ตบท้ายด้วยการพูดว่าลาก่อนจอนนี่หลังจากนั้นเธอก็ไปที่สถานีคัดตัวนักเต้นเหมือนกับว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นพอถึงคิวโชว์เธอก็เต้นเหมือนคิดว่าประหนึ่งเป็นดาราดังที่กำลังแสดงโชว์อยู่และเมื่อสิ้นเสียงดนตรีกรรมการก็บอกว่าเสียใจด้วยคุณไม่ผ่านการคัดเลือกเฟิร์สที่ได้ฟังก็เริ่มมีอาการบ้าคลั่งและเห็นภาพหลอนจากกรรมการเปลี่ยนเป็นหน้าแม่ของตัวเองจากนั้นเธอก็เริ่มแหกปากร้องไห้หนักมากเพราะว่าเธออยากเป็นดาราในตอนนั้นนิชชีที่เห็นพี่สะใภ้เป็นแบบนั้นเธอก็เลยเข้าไปปลอบและพากลับบ้านพอมาถึงบ้านเธอก็ได้เห็นหมูที่เธอกับแม่เอามาให้ในครั้งก่อนที่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยหนอนในตอนนั้นเธอมองด้วยความสงสัยและมิชชีก็เดินเข้าไปในบ้านทั้งสองได้นั่งคุยกันสักพักและบอกให้เฟิร์สระบายมาได้เลยอะไรที่ติดอยู่ในใจคิดซะว่าเธอเป็นสามีของตัวเองหลังจากนั้นเฟิร์สก็พูดขึ้นมาว่าเธอเกลียดฮาวเวิร์ดมากที่ทิ้งเธอไปจนบางครั้งอยากจะแช่งให้ตายไปเลยมิชชีที่ได้ฟังถึงกับพูดไม่ออกเฟิร์สก็เลยพูดต่อว่าเพราะฮาวเวิร์ดไม่อยู่นางก็เลยไปมีอะไรกับคนอื่นแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนางก็เสียใจแต่ตอนนี้รู้สึกแล้วว่าสิ่งที่ต้องการคืออยากให้ทุกคนกลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนแต่ไม่เห็นทางเลยว่าจะทำยังไงได้มิชชีก็เลยถามกลับไปอีกว่าเฟิร์สเธอทำอะไร เฟิร์สก็เลยบอกว่าเธอหวังว่าฮาวเวิร์ดจะพานางออกไปจากไร่ไปสู่สถานที่ที่ดีกว่านี้แต่ฮาวเวิร์ดกลับพังความฝันของเธอเพราะฮาวเวิร์ดอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในไร่แบบนี้แถมนางก็ยังตั้งท้องลูกของฮาวเวิร์ดทั้งที่นางไม่เคยอยากเป็นแม่เลยเฟอร์ยังบอกต่ออีกว่าเธอเกลียดทุกครั้งที่มีสิ่งเติบโตอยู่ในตัวของเธอและตอนนี้ฉันก็โล่งใจมากตอนที่มันตายจากฉันคุณก็มาทิ้งฉันไปจากนั้นนางก็เริ่มพร่ำเพรื่อเธอบอกว่าเธอทำการฆาตกรรมซึ่งนางก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ชอบความรู้สึกนั้นตอนแรกก็เริ่มจากการฆ่าสัตว์เล็กๆเธอไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะมันทำอะไรเรากลับไม่ได้และล่าสุดเธอก็บอกว่าเธอเพิ่งจะฆ่าไอ้หนุ่มชายหนังไปแต่ว่าครั้งนี้มันรู้สึกแตกต่างออกไปเธอรู้สึกดีมากแต่พอที่น่าสงสารไม่ควรได้รับการกระทำเช่นนั้นเธอต้องกวาดทำความสะอาดก่อนที่ฮาวเวิร์ดจะกลับมามิชชินที่ได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับนั่งเงียบอยู่สักพักหลังจากนั้นเธอก็ขอตัวกลับบ้านแต่ทว่าในจังหวะนั้นเฟอร์ก็ได้ถามกลับไปว่าเธอกลัวฉันไหมมิชชินก็ทำใจดีสู้เสือตอบไปว่าไม่เฟอร์ก็เลยบอกว่าดีใจด้วยนะที่เธอได้บทเต้นมิชชินก็ได้บอกปัดไปว่าเธอไม่ได้นะเฟิร์สก็บอกว่าไม่เป็นไรขอบใจแต่ไม่ต้องแกล้งปลอบใจหรอกความรู้สึกของฉันจะไม่ถูกทำร้ายถ้าหากเธอไม่โกหกหลังจากพูดจบมิชชินก็ขอตัวกลับบ้านแต่ทว่าจู่ๆเฟิร์สก็เดินตามออกมาและถือขวานไล่ฟันเธอก็วิ่งหนีแต่ไม่พ้นโดนขวานจามไปที่ตัวจนตายคาที่หลังจากนั้นเธอก็ลงมาหาแม่ที่ชั้นใต้ดินและเดินมานอนกอดศพแม่แบบเน่าๆจากนั้นเธอก็เอาศพแม่มาไว้ข้างบนและก็หวีผมให้กับศพหลังจากหวีเสร็จเรียบร้อยเธอก็หั่นศพมิชชีออกเป็นชิ้นๆแล้วก็โยนศพให้จระเข้กินตอนสุดท้ายเธอก็จะกั้นนำศพของพ่อแม่มานั่งที่โต๊ะอาหารที่มีหนอนอยู่เต็มโต๊ะทำเหมือนกับว่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่และแล้วก็ถึงวันที่ฮาวเวิร์ดกลับมาจากการเกณฑ์ทหารฮาวเวิร์ดกลับมาเห็นสภาพโต๊ะอาหารส่วนเฟอร์ก็ยิ้มหลอนมากที่สามีของเธอกลับมาจากนี้ท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นและหนังก็ได้ตัดจบลงถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่อง Malagorman ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftreasure อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ